ต้องบอกว่าพลาดซะแล้วนะครับริชาร์ลิซอนนะครับเล่นผิดรุ่นซะแล้วไปปากดีกับใครไม่ปากดีนะครับไปปากดีกับอันโตนิโอคอนเต้ กุนซือ hardcore ประจำ premierleague นะครับสืบเนื่องนะครับจากที่เรารู้กันว่าริชาร์ลิซอนเนี่ยเมื่อวันสองวันก่อนนะครับได้ออกมาฟาดคอนเต้นะครับฟาดยับยับเลยนะฮะว่าไม่ส่งเขาลงเป็นตัวจริงนะครับเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทีมแพ้นะครับแล้วก็เขาไม่รู้ว่าคอนเต้คิดอะไรอยู่นะครับทำไมถึง ให้เขาซ้อมนะครับให้เขาซ้อมในฐานะที่เขาเป็นตัวจริงนะครับแต่พอเวลาถึงเวลาที่แข่งจริงๆเนี่ยกลับไม่ส่งเขาลงนะฮะทั้งที่เขาก็เล่นดีจะตายนะฮะแล้วเขาถึงขนาดเคลมตัวเองเลยว่าถ้าเขาได้ลงเป็นตัวจริงเนี่ยทีมชนะแน่นอนครับเพราะว่าดูจากสถิติที่ผ่านมานะฮะว่าเขาช่วยทีมได้มากแค่ไหนนะครับ <laughs> เขาก็พูดประมาณนี้ครับและล่าสุดครับคอนเต้ครับออกมาสวนความปากแจ๋วของริชาร์ลิซอนเรียบร้อยแล้วฮะสวนดังปังเลยก็ว่าได้ <laughs> นะครับคอนเต้ได้ออกมาบอกว่าเขาได้ฟังในบทสัมภาษณ์ของริชาร์ลิซอนเรียบร้อยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าริชาร์ลิซอนไม่ได้ด่าเขานะ ริชาร์ลิซอนไม่ได้ว่าคอนเต้นะครับ คือในบทสัมภาษณ์เนี่ยก็บอกว่าริชาร์ลิซอนเนี่ยพูดแต่คำว่าผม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 ซึ่งนั้นหมายความว่าเขาว่าตัวเอง โคตรตึงอ่ะ <laughs> คอนเต้บอกว่าริชาร์ลิซอนอ่ะว่าตัวเองทั้งหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นที่บอกว่า ฤดูกาลนี้ของผมมันห่วยแตกนะครับซึ่งในความหมายของริชาร์ลิซอนน่ะรู้กันดีว่าเขาหมายถึงทีมเขาด่าทีมเขาด่าโค้ชนะฮะแต่ว่าคอนเต้เนี่ยเอาออกมาให้สัมภาษณ์ในมุมมองที่ว่าใช้คำว่าผมริชาร์ลิซอนใช้คำว่าผมไม่ได้ใช้คำว่าเราฉะนั้นหมายความว่าเขาด่าตัวเอง เขาโทษตัวเองครับซึ่ง <laughs> คอนเต้ก็บอกว่าก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะเขาต้องรู้ตัวอยู่แล้วเพราะว่าริชาร์ลิซอนสถิติการลงสนามก็เห็นอยู่นะครับว่าเน่าแค่ไหนฮะเล่นใน premierleague ยิงไม่ได้สักประตูเลยนะลงสนามมา20กว่านัดแล้วนะครับ ยิงได้2ประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฮะแล้วก็มียิงได้อีก2ประตูในกับทีมชาติในฟุตบอลโลกนะครับแต่ตั้งแต่สเปอร์ซื้อตัวมา60ล้านปอนด์เนี่ยฮะ60ล้านปอนด์เลยนะซื้อจากเอเวอร์ตันมายังยิงไม่ได้เลย ยัง เรียกว่าขาดทุนย่อยยับเลยดีกว่านะครับซึ่งคอนเต้เนี่ยก็ออกมาบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่ริชาร์ลิซอนออกมาพูดแบบนี้นั่นเท่ากับว่าเขารู้ตัวเองครับว่าเขาแย่แค่ไหนนะ <laughs> ว่าเขารู้ตัวเองนะครับว่าตัวเองแย่แค่ไหนนะครับว่าตัวเองแบบ ฝีเท้านั่นคือไม่ถึงขั้นนะฮะแล้วเขาก็โอเคนะครับว่าริชาร์ลิซอนออกมายอมรับตัวเองได้ก็ดีฮะแล้วก็เขาก็บอกว่าริชาร์ลิซอนเนี่ยได้มาคุยหลังไมค์กับเขาแล้วนะครับได้มาขอโทษเขาแล้วนะกับกรณีดังกล่าวนะครับซึ่งอันโตนิโอคอนเต้ก็ไม่ได้ว่ากล่าวแต่อย่างใดนะครับเขาบอกว่าเขาก็ให้อภัยครับเขาบอกว่าก็เขาไม่ได้ผิดจริงๆนี่นะฮะเพราะว่าริชาร์ลิซอนเขาไม่ได้ด่าเขานี่ไม่ได้ด่าเขาอะแต่คือเขาด่าตัวเองออกมายอมรับว่าตัวเองแบบมีซีซั่นที่ไม่ดีนะครับเจ็บบ่อยนะครับงุนงีงันงนนะไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งได้นะครับมันเคยเก่งด้วยเหรอวะเอาจริงๆเอาใครเป็นแฟนเอเวอร์ตันช่วยบอกผมหน่อยเหรอว่ามันเก่งจริงเหรอวะมันเคยเก่งด้วยเหรอมันเคยยิงดีๆเหรอผมเห็นมันยิงสวยอยู่ลูกเดียวก็ตอนบอลโลกนั่นแหละฮะนอกนั้นก็มีแต่ปากมันกับการชวนคนอื่นทะเลาะอย่างเดียวนะฮะริชาร์ลิซอนจากภาพลักษณ์ของมันเป็นอย่างนั้นนะฮะและคอนเต้ก็ออกมาสวนกลับแบบนิ่มๆเจ็บๆเลยนะฮะกับกรณีที่ริชาร์ลิซอนได้ออกมาปากแจ๋วไปนะครับซึ่ง สรุปแล้ว มวยคู่นี้ริชาร์ลิซอนแพ้ราบคาบนะครับ โดยคอนเต้นะครับก็ยังกล่าวปิดท้ายด้วยครับว่าถ้าริชาร์ลิซอนเนี่ยเก่งจริงเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองครับพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าเขาสมควรที่จะเป็นตัวจริงให้ได้นะครับและไม่ใช่แค่ฝีมือนะทัศนคติด้วยนะที่แสดงออกมาพูดอย่างนี้หมายความว่ามึงสำรองยาวมึงนั่งยาวแน่นอน <laughs> มึงนั่งยาวแน่นอนครับเตรียมตัวย้ายทีมนะฮะแต่ก็ไม่รู้นะครับอย่างที่บอกไปว่าไม่รู้ว่าคอนเต้หรือริชาร์ลิซอนใครจะไปก่อนกันนะครับเพราะว่าคอนเต้ก็เก้าอี้ร้อนเต็มทีแล้วนะครับแล้วก็มีข่าวว่าตอนนี้ ทีมสตาฟของ ทางสเปอร์เนี่ยเริ่มไม่พอใจคอนเต้แล้วนะครับในหลายๆอย่างเพราะว่าวงในเขามีอีกเยอะนะครับทีมแพ้มันก็หา มันเป็นเรื่องปกติของระบบ ทีมงานอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับเขาจะต้องหาคนรับผิดชอบครับเมื่อทีมแพ้ต้องหาคนรับผิดชอบและคนที่แบกรับทุกอย่างก็คือผู้จัดการทีมฮะในเรื่องของวงการฟุตบอลนะ แบกรับทุกอย่างทุกแรงกดดันชนะเขาก็ได้เครดิตแพ้เขาก็ต้องโดนฮะนั่นคือเป็นธรรมชาติเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเมื่อเขาจะหาแพ้ คอนเต้ก็คือแพ้ในเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มาดูกันครับว่าระหว่างริชาร์ลิซอนหรือว่าคอนเต้ใครจะไปก่อนกันนะครับผม